วัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเชนจากร้านลาดพร้าวยางยนต์นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชม ล้อแม็กแบรนด์ Vage Wheel หรือเรียกง่ายๆว่า Vage ตัวนี้นะครับ จะเป็นล้อรุ่นใหม่นั่นคือรุ่น VF 032 นะครับ
Wow.
สีที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ คือสี V Dark ครับ สำหรับล้อเวนะครับ ที่พิเศษเลย คือผลิตจากโรงงานไทยอลอยรับประกันโครงสร้างถึง 10 ปีนะครับ และเป็นล้อรีดเบา flow forming ครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 9 โลเท่านั้นนะครับ ใช่ครับผม ฟังไม่ผิด 9 กิโลเท่านั้นครับ
Wow.
ล้อตัวนี้นะครับ สเปคขอบ 18 นิ้ว กว้าง 8 นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ต35 รูนะครับ เป็นรู5รู112 และ5รู114.3 ครับ ล้อตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้งไม่ว่าจะเป็น Honda Civic Accord Mazda 3 Camry หรือรวมไปถึง Benz หรือ MG ไม่ว่าจะเป็น MG5 MG EP และ MG ZS รุ่นไฟฟ้าครับ และตัวต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นสี HGS Brush หรือเรียกสั้นๆง่ายว่า Hyper Silver หน้าเงานั่นเองนะครับ เนี่ยครับด้วยองค์ประกอบเนี่ยจะคล้ายๆกับเวอร์ชันเก่าหรือเวอร์ชัน VF03 นะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็น VF032 นั่นคือเวอร์ชัน2 นี่นะครับ ตัวร่องก้างของเขานะครับ จะมีการสอดร่องออกมาให้ดูสวยและดุดันมากกว่าเดิมครับ
Wow.
โดยค่าตัวนะครับ ไม่ได้แพงอย่างที่คิดไว้ ล้อแบรนด์ไทยรับการ 10 ปี Full Forming ถ้าเป็นสี Hyper Brush นะครับอยู่แค่เพียง 29,000 บาทครับ หรือสีอื่นๆ ที่ผมยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ คือสี V Dark จะอยู่ที่ 28,000 บาทครับ และซื้อล้อพร้อมยางกับผมนะครับ ผมมีแถมให้ไม่ว่าจะเป็น น็อตล้อ แหวนกันสั่น จุ๊บยาง รวมไปถึงบริการหลังการขายนะครับ โดยบริการหลังการขายของผมนะครับ จะมีสลับยางถ่วงล้อฟรีทุกๆ10,000 กิโลอีก 4 ครั้ง ตั้งศูนย์ฟรีถ่วงล้อฟรีอีก 4 ครั้ง รวมไปถึงเติมลมยางเป็นลมไนโตรเจนตลอดอายุการใช้งาน และมีปะยางให้ฟรีตลอดเลยครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @LPAutomag หรือ Facebook Fanpage LPautomag ลาดพร้าวยางยนต์ครับ ร้านนะครับ อยู่ระหว่างลาดพร้าว 122 และลาดพร้าว 124 อยู่ติดถนนใหญ่ กรุงเทพเขตวังทองหลางครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ